แกงหน่อไม้ บ่แม่นหยังดอกข้อยขี้คร้านตัด ล้างครกแล้วใส่ใส่เลย ยังไง
พ่อท้อง
ฮะ ตำบักพริกใส่ก่อน สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ย เอ๊ะเชื่อข้างเตาไฟพี่น้อง นี่ แกงหน่อไม้ เขียวนี่ นี่ใส่น้ำใส่ฟักทอง กับบักงูเงี้ยวเขาเอิ้นบักงูเงี้ยวบ่นี่ ก่อนเนาะให้มันเปื่อยก่อน จะใส่ผักม่วนนี่ทีหลังบักบวบ บวบฟันเปลือกออกเด้อ มันแข็ง แซ่บบ่พี่น้อง เอ๋ย
ท้องใหญ่ๆหัวใส่
ฮะ ขายหยังเกาะ
ไป
ประกาศ ประกาศประกาศ
ครับเดี๋ยว ตัวหายตัวหายใจ
ปวดเกินดอกปานโทโรงงาน
ว้าย
ไม่ทอน
อันนี้เป็นตัวอะไรกัน หลายลูกอะไรบ่ ลองตุ่มกัน
โอ้มันใส่ใส่หลายเลยมือ
ได้สองตุ่มกันไป ห่วยนับลงเลยอะ
เนาะจะคนที่ลูกโอ้บ่ได้ก็
นี่ละเจ็ดแปดโลอะ เอ็งลงมาจมบอลเลย ตามมาถึงมองเอาของมาในบ้านอีกเอามาให้ ไปสาให้ ผู้ไหว
อันใดเอียนน่ะนะ
เปลี่ยน
อืม ตุ่มนี่แต่ละตุ่มจะเคืองโอ้ยจนมันตื่นมันว่าแมงแมงเกียดนี่แมงงูเหรอ
โอ้ขาขากว้างโรงเรียนนี่
ตาข้างหลังมันโหนตรงขามมันก็น่าตูนมีสาน่ะสาเดียวสาสา
นะข้างหลัง
สาทางอ่ะ
โอ้
สาเก่าเฮา
อืม สาไงไว้ดอกสาสาเปิดแมงนะสาเก่าตัว
ไม่ใช่
สาน้อยๆนั่นสาเก่านั่น
สามีใหญ่น่ะนะ
เออสาดังเดิมน่ะ
ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไร
โอ้ยเอากับตุ้มกินบ่ได้
ยังยังมีบ่
นั่นแหละ
ข้อยสิไปจั่งใดข้อยท่าเจ้าอยู่หากว่าสิไปหาพ่อใหญ่
แล้วไงอีกอะ ตัวใหญ่ หาตัวใหญ่อีกอะ
โอ้ยมันก็เฮ็ดไผจะสิเฮ็ด
หาตัวใหญ่
ตั้งไว้ให้สุกกินมะม่วงพี่น้องบักม่วง ยำมะม่วง แซ่บๆมาเด้อ
เนี่ยสูงเขายังหอยไปหรอกทำงานเขายังหอยแก้วเรียนรู้เขายังหอยน่ะ
อืม
ง่าย
อัดคลิปนะคะ อืมนี่ อืม
เดียวนี่นะ บอก โอ้ไฟ
โอ้ยมันคือแหลมคน กล่องใหญ่หนึ่งแกะออก ยังบอกแม่ก่อนว่าอีหยัง โอ้ยเต็มแล้ว
อันยามไฟ
แซ่บ
อันยามไฟ
อย่างสบายหอย
บ่
จะบ้องกูกินเลยนี่ ตัวละสองชิ้นใหญ่ๆนี่ยำโลดนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง
นี่เห็นดังนี่เลย หวานเลย อืมผมยังบอล หวาน
ฮ้อนก็ฮ้อน เปิดพัดลมทางอื้อเนาะ
ดัง
ใส่พริกป่นหลายโพดเผ็ดแฮง บักม่วงสี่หน่วยเด้นี่
เดี๋ยวเขานอนบอกว่าจะใส่แบบ
คือแค่ดีตัว มันแซ่บบ่
โหหยอดมัน
ต้มก็เอามา
มองเดียวก็วงจรเนี่ยหอย ที่เดียว
มันบ่มีแต่ยอดมันเท่านั้น
หลายหมดแล้วกับบ่บ่อันบ่แต่เป็นเวลาบ่ได้เป็นเหตุ
มันเอาหน่อไม้มามันเอา ดอกบักอื้อมา
มันกำลังเป็นหน่วยนะหน่วยอ่อนมันซ้ำ บางหน้าเนี่ย
อืมตัวเองมาแกงเสร็จ